ควายมีรูปร่างอ้วนเตี้ย ลำตัวสั้น ท้องกลางกลม ขาสั้นส่วนหัวมีเขากลางยาว ปลายโค้งงอไปด้านหลัง หน้าผากเรียบรี หน้าสั้นคอยาว ตัวผู้มีหนอก ที่เหนือหัวไหล่หรืออาจเรียกว่าขึ้นเปลี่ยว คือร่างกายส่วนปั้นหน้าเจริญเต็มที่ ตัวผู้ขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย ควายนั้นมีนิสัยชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ชอบนอนน้ำ ไม่ชอบแดดร้อน เวลากลางคืนชอบนอนที่แห้ง ดังนั้นเวลาหน้าน้ำบางแห่ง จึงต้องทำลานให้ควายนอน เรียกว่าเรือนแพควายก็ไม่ผิด เพราะต้องทำให้แข็งแรงพอๆกับบ้านคนเลยทีเดียว ลักษณะของนกเอี้ยง ส่วนจะงอยปาก จะงอยปากตรงยาวเล็กน้อยประมาณ 2 เซนติเมตร ส่วนขาและนิ้ว ขาและนิ้วมีขนาดใหญ่แข็งแรง สีเหลือง สีน้ำตาล หรือสีดำ มีเท้าสำหรับเกาะ ประกอบด้วยนิ้วมีลักษณะตรงไปข้างหน้า 3 นิ้ว และ 1 นิ้วด้านหลัง ส่วนปีก ปีกมีลักษณะมีขนปีก และสีขนลำตัวสีเทา สีน้ำตาล สีดำ แตกต่างกันตามสายพันธุ์ ส่วนหนัง มีหนังย่นหรือเหนียงไม่มีขนบริเวณหัวหรือข้างแก้ม อาหารและการดำรงชีพของนกเอี้ยง นกเอี้ยงมักอยู่รวมกันเป็นฝูง มีอาหารหลักเป็นเมล็ดธัญพืช ผลไม้และแมลงชนิดต่างๆ รวมถึงอาหารหรือเศษอาหารทุกชนิดที่มนุษย์กินได้ โดยชอบหาอาหารตามต้นไม้ ทุ่งนา รวมถึงตามบ้านเรือนของมนุษย์ ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่อยู่ร่วมกันโดยที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน แต่สามารถแยกออกจากกันได้ เช่น นกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงจะกินปรสิตเช่นเห็บไรที่อยู่บนตัวควาย ซึ่งควายจะได้ประโยชน์เนื่องจากปรสิตที่ก่อความรำคาญถูกกำจัด ขณะเดียวกันนกเอี้ยงก็จะได้รับอาหารจากการกินเห็บไหลที่อยู่บนตัวควาย
เสือมีลักษณะเด่นคือ มีสีแดงส้ม ลำตัวมีลายพาดผ่านสีดำ ลวดลายของเสือแต่ละตัวมีความแตกต่างกันไม่มาก เสือเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมที่ใช้ชีวิตสันโดษ เสือแต่ละตัวมีอาณาเขตเป็นของตัวเอง อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีเหยื่ออุดมสมบูรณ์ และเมื่อเสือโตเต็มวัยทั้งตัวผู้และตัวเมียจะอาศัยอยู่เพียงลำพัง จนกระทั่งถึงเวลาที่พร้อมจะผสมพันธุ์ และเสือมีหลากหลายสายพันธุ์ คือ เสือชีตาห์ เสือจากัวร์ เสือดาวหิมะ สิงโต มีลักษณะเด่นคือ มีลำตัวขนาดใหญ่สีน้ำตาลไม่มีลาย แต่ลูกที่เกิดมาจะมีลายตามลำตัวและจะหายไปตอนโต เมื่อสิงโตโตเต็มที่ตัวผู้จะมีแผงคอแต่ตัวเมียจะไม่มี และมีพฤติกรรมชอบอาศัยอยู่ตามที่โล่งกว้าง ใช้เวลาในการนอนเป็นจำนวนมาก มักหากินในเวลากลางคืน และตัวเมียมักจะออกไปล่าเหยื่อเพื่อกลับมาเป็นอาหารของฝูง เสือและสิงโต มีความสัมพันธ์กันแบบแก่งแย่งแข่งขัน ซึ่งลักษณะความสัมพันธ์นี้ คือการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตที่มีการแย่งปัจจัยในการดำเนินชีวิตที่เหมือนกัน เนื่องจากทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรเดียวกันในการดำเนินชีวิต จึงเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดที่อยู่ร่วมกันโดยต้องแข่งแย่งแข่งขันกัน เพื่อให้ได้แหล่งทรัพยากรนั้นมาเป็นของตน ซึ่งทำให้เกิดผลเสียกับทั้งสองฝ่าย
แมงมุม Tarantula ลักษณะเด่น เป็นแมงมุมขนาดใหญ่ มีขายาว และมีลักษณะเด่นคือมีเส้นขนจำนวนมากขึ้นอยู่ตามตัวและขา เห็นได้ชัดส่วนมากมีสีสันหรือลวดลายที่สดใส พบได้ทั่วไปทุกมุมโลก ไม่เว้นแม้แต่ทะเลทราย ทุ่งหญ้า หรือในถ้ำที่มืดมิด พฤติกรรม Tarantula จะไม่สร้างใยเพื่อคอยดักเหยื่อ แต่จะออกล่าเหยื่อมากกว่า ส่วนใยที่สร้างจะใช้สร้างเป็นรังของมัน Tarantula จะออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืน และ Tarantula จะขู่ทันทีเมื่อรู้สึกว่าโดนคุกคาม และกัดเมื่อรู้สึกว่าตนไม่ปลอดภัย
กระต่ายป่า กระต่ายป่ามีลักษณะเด่นคือ มีหูยาว สามารถมองเห็นได้แต่ไกล มีขนขึ้นบริเวณกระพุ้งแก้ม และมีฟันหน้าของขากรรไกรบน 4 ซี่ เรียงซ้อนกัน 2 คู่ ฟันคู่หลังเล็กกว่าฟันคู่หน้า ขาคู่หลังยาวกว่าขาคู่หน้า เท้าหน้ามี 5 นิ้ว เท้าหลังมี 4 นิ้ว ใต้ฝ่าเท้ามีขนปกคลุมหนาแน่น ช่วยให้เคลื่อนไหวได้โดยที่ไม่มีเสียง หางสั้นเป็นกระจุก ขนบริเวณหลังเป็นสีน้ำตาลปนเทา ปลายขนมีสีน้ำตาลเข้ม กระต่ายป่ามีนิสัยชอบอาศัยอยู่ในพื้นโล่ง เช่น ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ออกหากินเวลากลางคืน ตั้งแต่พลบค่ำจนถึงรุ่งเช้า มีนิสัยชอบวิ่งหนีศัตรูมากกว่าจะซุกซ่อนในโพรงและชอบอยู่โดดเดี่ยว ภาวะเป็นกลางต่อกัน เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีผลอะไรต่อกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ได้รับประโยชน์และไม่เสียประโยชน์ แมงมุมกับกระต่ายอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า แมงมุมเป็นสัตว์กินแมลงเป็นอาหาร ส่วนกระต่ายกินหญ้าเป็นอาหาร จึงไม่มีฝ่ายใดได้หรือเสียประโยชน์
Great White Shark ปลาฉลามขาว ชื่อวิทยาศาสตร์ คาชาโรดอน คาชาเลียส ลักษณะทั่วไป ปลาฉลามขาว สืบทอดเผ่าพันธุ์มาจากปลากระดูกอ่อน โดยมีบรรพบุรุษร่วมกับปลาโฉนก ปลาโรมัน และปลากระเบน เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวถึง 7 เมตร และน้ำหนักถึง 3 ตัน สีลำตัวด้านหลังออกเป็นสีเทา ส่วนหน้าท้องจะเป็นสีขาว บริเวณด้านข้างลำตัวใกล้ศีรษะจะมีแผงเหงือกใช้สำหรับหายใจ และเมื่อฟันซี่ใดซี่หนึ่งหักรากฟันก็จะฝ่อและเกิดซี่ใหม่ภายในเวลา 14 วัน สำหรับพฤติกรรมของปลาฉลามขาว ปลาฉลามขาวเป็นสัตว์สังคม มีลำดับชนชั้นทางสังคม และเมื่อเกิดความขัดแย้งก็จะมีวิธีการหาทางออกต่างๆ ปลาฉลามขาวนั้นยังมีจมูกที่ไวต่อกลิ่นเลือดเป็นอย่างมาก Shark suker ปลาเหาฉลาม ชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่า Actinidian ลักษณะทั่วไป โดยปลาเหาฉลามจะมีอวัยวะคล้ายแผ่นดูดขนาดใหญ่อยู่บนหัวเรียกว่า Sucking Disc โดยพวกมันจะเกาะอยู่กับสัตว์ต่างๆ โดยมีความยาวประมาณ1 ใน 4 ของลำตัว พฤติกรรมของปลาเหาฉลาม โดยปลาเหาฉลามชอบเกาะอยู่กับสัตว์ขนาดใหญ่ เช่นปลาฉลาม โดยใช้อวัยวะสำหรับดูดติด ดังนั้นจึงมีแหล่งที่อยู่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับสัตว์ที่อาศัยเกาะอยู่ และบางครั้งอาจว่ายน้ำอยู่ในบริเวณแนวปะการัง ความสัมพันธ์ปลาฉลามขาวและปลาเหาฉลาม เป็นภาวะอิงอาศัย ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่อยู่ร่วมกัน โดยที่ฝ่ายหนึ่งได้รับผลประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายไม่ได้และก็ไม่เสียผลประโยชน์ใดๆ โดยปลาเหาฉลามนั้นจะคอยยึดเกาะกับปลาฉลาม เพื่อที่จะได้รับเศษอาหารที่ปลาฉลามกินไม่หมด แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้กับตัวปลาฉลาม
แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินเนื้อขนาดเล็ก มีลักษณะคล้ายสัตว์วงศ์เสือและแมวป่าอื่น ๆ มีร่างกายยืดหยุ่น ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว มีฟันและเล็บแหลมคมสามารถซ่อนได้ สามารถมองเห็นในตอนกลางคืน และรับกลิ่นและเสียงได้ดี แมวเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืนเป็นส่วนใหญ่ มีความช่างสังเกตและขี้สงสัย บางครั้งแมวกินหญ้าเนื่องจากเส้นใยที่ได้จากหญ้าจะช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้น การที่แมวเลียขนถือเป็นการช่วยระบายความร้อนและทำความสะอาดอย่างหนึ่ง นอกจากนี้แมวยังเลียขนเพื่อแสดงความผูกพันอีกด้วย
หนูพุก เป็นสัตว์ฟันแทะ จุดเด่นมีขนสีน้ำตาล ขนบริเวณหลังเป็นแผงแข็ง หลังเท้าสีดำ หางยาว มีเกล็ดสีเดียว คล้ายกับหนูทั่วไป แต่มีรูปร่างที่ใหญ่กว่า มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความยาวจากปลายจมูกจรดปลายหางได้ถึง 24 เซนติเมตร มักพบในพื้นที่เกษตรกรรม เช่น นาข้าว พฤติกรรมมีนิสัยดุร้ายเมื่อถูกคุกคามจะขู่และกัด ประสาทรับรู้ดีและออกหากินเวลากลางคืน สามารถส่งเสียงและรับฟังเสียงที่มีความถี่ต่ำ สามารถว่ายน้ำและดำน้ำได้ กระโดดได้ถึง 36 นิ้ว
ภาวะล่าเหยื่อระหว่างหนูกับแมว เมื่อแมวและหนูอาศัยอยู่ร่วมกัน แมวจะได้รับผลประโยชน์โดยตรงหรือเรียกว่าผู้ล่า ขณะที่หนูสูญเสียประโยชน์หรือสูญเสียชีวิตคือผู้ถูกล่าหรือเหยื่อ ความสัมพันธ์ในภาวะนี้ถือเป็นกลไกในธรรมชาติที่มีส่วนช่วยในการสร้างสมดุลให้แก่ระบบนิเวศ โดยควบคุมประชากรระหว่างหนูและแมวไม่ให้มากหรือน้อยจนเกินไป เกิดความสมดุลในระบบนิเวศ โดยภาวะการล่าเหยื่อนี้จะเกิดขึ้นเป็นวงจรหรือวัฏจักรตามธรรมชาติ